สวัสดีครับผมต่อเชียงใหม่นะครับ จากเว็บกันขโมยรถ .com วันนี้เรามาติดรถ เวฟ ไอ ร้อยสิบนะครับ ใหม่เลยเพิ่งออกเย็นนี้เนาะไมล์รถอยู่ที่ สามสิบสามกิโลนะครับ เพิ่งออกเพิ่งออกเย็นนี้เองครับ รถยังใหม่อยู่เลยเนาะรถขาวแดงนะครับ ราคาอยู่ที่สี่หมื่นหนึ่งพันเนาะ มาติดหน้าร้านตอนกลางคืนนะครับ อืม ตามที่โจรขโมยกันนะครับ เขาจะใช้เหล็กแหลมๆนะครับ แทงที่รูกุญแจ แทงปุ๊บบิดรูกุญแจมันจะพังนะครับ เขาก็สตาร์ทรถหนีไปเลยนะ ดังนั้นผู้ผลิตเขาเลยทำที่ปิดรูกุญแจแม่เหล็กไว้ เพื่อป้องกันโจรมาตอก แต่ตอนนี้โจรฉลาดแล้วเอาแม่เหล็กไปเองฝังลูกกุญแจมัน เปิดได้หมดนะครับ ขโมยก็แทงขโมยได้หมด อืม การขโมยผมพิเศษกับชาวบ้านคือล็อกปิดเสียงนะครับ เดี๋ยวผมจะกดล็อกปิดเสียงให้ดูกดสองครั้งนะครับ ตึ๊ก ถ้าใครโดนรถนะครับ รถจะไม่ร้องนะครับ จะไม่รบกวนชาวบ้านการขโมยทั่วไป โดนรถหน่อยก็จะร้องเนาะฝนตกฟ้าร้องก็จะร้อง ของผมจะไม่ร้อง จะไม่รบกวนชาวบ้าน จะของผมจะร้องต่อเมื่อ มีคนใช้กุญแจผีนะครับ สมมุตินี่กุญแจผีเนาะ แทงรูกุญแจเข้าไป แทงปุ๊บเดี๋ยวผมจะบิดนะครับ อ่า ดู รถจะร้องไม่หยุดนะครับครับก็ไม่หยุด รถจะร้องไม่หยุดจนกว่าจะปลดล็อกเท่านั้น แต่การขโมยผมพิเศษกับชาวบ้านคือกันน้ำนะครับ อ่า ขี่รถตากฝนได้เลย การขโมยทั่วไปขี่รถตากฝนปุ๊บน้ำเข้าก็พังแล้วเนาะ เดี๋ยวเราจะมาสั่งสตาร์ทที่รีโมทให้ดู เดี๋ยวให้สตาร์ทเท้ากำได้ก่อนผมจะกดสั่งสตาร์ทที่รีโมทกดปุ่มสตาร์ทนี่สองครั้งนะตึ๊กตึ๊ก อ่ารถติด อ่าสตาร์ทเท้าเลย รถติดเลยนะครับ ถ้าจะดับเครื่องกดปุ่มปลดล็อก ถ้าสมมุติเราลืมล็อกรถนะครับ มีโจรมานั่งรถเรา แล้วมันแทงรูกุญแจแล้วก็บิด ลองสตาร์ทเท้าแล้วครับ ขับ ขับรถไปเนาะ เราเห็นพยีระยะร้อยเมตรเนาะ ให้เรากดปุ่มล็อกที่รีโมทนะครับ รถจะดับเองนะครับ อ่า แล้วก็ตามไปเอารถมาเนาะ กันขโมยราคาพันสองนะครับ ก็รับประกันให้หนึ่งปีนะครับ จากเว็บกันขโมยรถ .com เบอร์โทรผม ศูนย์ เก้า ศูนย์ เก้า ห้า สาม หก สี่ หก หก นะครับ รับประกันให้หนึ่งปีนะครับ แถมรีโมทให้สองตัวกันน้ำเนาะ โอเคครับ วันนี้วันที่ เจ็ดธันวาสองห้าห้าห้าเนาะ ติดไปอีกคันเนาะ ไมล์รถอยู่ที่สามสิบสามกิโลเนาะ ราคาสี่หมื่นหนึ่งพันเนาะ โอเคครับผมครับ